เช็คเช็คสวัสดีครับ สวัสดีครับทดสอบสวัสดีครับทดสอบ1 2 3 4ทดสอบทดสอบ one two ทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบ1 2 3 4เช็คเช็คสี่สี่ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ one two ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบสวัสดีครับ เช็คเช็คสวัสดีครับ ทดสอบทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบสวัสดีครับ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ1 2 3 4 one two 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 มีคนดูยัง สวัสดีครับวันนี้มา จูนลำโพงนะครับให้ลูกค้า
สารวัตรครับสารวัตร โทรมาว่าสารวัตร
ครับ
สารวัตรบางเพียง
ที่บางพลีนะครับสารวัตรบางพลีนะครับ
บางเพียงบางเพียง
บางพลี
บางเพียง
บางเพรียงนะครับบางเพรียง
ใช่ครับเอาใหม่ตอนจาก
จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่
บางบ่อ
บางบ่อนะก็เดี๋ยวขออธิบายระบบนิดหนึ่งเป็น มิกเซอร์อนาล็อกนะ Allen & Heath นะครับตัว GL นะครับ2004ตัวนี้ให้โทนเสียงที่ ดีมากๆนะครับระบบแยกลายคาราโอเกะ8ลายนะ ก็ตามนี้นะครับ มาที่ ชุดนะครับ ในเมื่อเป็น mix อนาล็อกนะเราใช้ คอมเพรสเซอร์นะครับจาก ด้านนอกนะครับโดยใช้ระบบ Insert นะ เอฟเฟกด้วยนะครับ มี gate ของ BSS มาช่วยในเรื่องของไมโครโฟน แล้วก็ kick snare hi-hat ด้วยนะครับ นี้มาดู processor นะครับระบบนี้ใช้ processor 2ตัวนะครับนะ ตัวหลักจะเป็น VENU 360นะซึ่งเป็นเรือธงของ dbx นะครับ ตัวสำรองจะเป็น dbx dbx PA2 นะครับนะพี่กับน้องกันเองนะ ผมก็ทำ preset ให้ใกล้เคียงกันเลยนะครับซึ่งสามารถทำให้ใกล้เคียงกันได้เลยนะแต่ตัว VENU 360 นะครับ จะ balance gain ได้ค่อนข้างละเอียดกว่านะ มาถึง power นะครับมาถึง power ระบบนี้เป็นระบบ3ทาง low mid high แยกอิสระนะครับตัวบนสุดเป็น Modify 2004 VZ ตัวนี้จะขับแหลม 9,200 ขับกลางด้วย กด limit หา power ด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างแรงพอสมควร ตัวนี้จะเป็น 9,200 อีกตัวหนึ่งขับ sub นะครับ โอเคมาดูลำโพงนะครับมาดูลำโพง ลำโพงของลูกค้านะครับมี ตัวนี้จะมีข้างละ3นะครับข้างละ3ส่วน sub จะมีข้างละ4ซึ่ง หลังจากที่ทำการจูนอะไรต่างๆเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ตู้เสียงกลาง ตัวนี้ มันจะเป็นตู้2+1นะครับ เป็นดอกตัว modify นะครับ ดอก modify แล้วก็แหลม750ใช่ไหมครับแหลม750สิ่งที่พบก็คือ ตามปกติของตู้ชุด3ทางเราก็สามารถ ทำ time alignment ได้หรือ phase alignment ได้อิสระอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ช่วงระหว่างจูนนะก็จะเจอนะครับอะไรต่างๆนะที่ลูกค้าเล่นมาก่อนหน้านี้เช่นดอกขาดนะมาดูดอกลำโพงเลยครับเพราะถ้าไม่จูนก็ไม่รู้ว่าดอกที่ขาดนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ขาดเนื่องจากการจูนนะครับก็ขาดเนื่องจากการใช้งานนะผมจะได้มาอธิบายว่าทำไมถึงขาดนะ เบื้องต้นนะครับในการจูนลำโพงเราจูนเพื่อให้ ทั้ง low mid high เนี่ยให้เข้า standard นะเมื่อเข้า standard เสร็จปุ๊บเราจะเห็น เลเวลนะครับที่มันมีความแตกต่างกันอยู่เพราะว่าเราใช้ power เนี่ยต่างกำลังวัตต์ในการขับนะดังนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับ เสียงกลางก็คือทาร์ป 9,200 มันแรงอยู่แล้วนะครับดีที่ดอกอื่นไม่เป็นไร นะครับแต่มันเป็นที่ เป็นดอกเดียวซึ่งเป็นดอกที่ ลูกค้าเอามาประกอบใส่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วเมื่อก่อนเป็นตู้1+1นะครับ มันด้วยอายุของมันก็จะเพียงพออยู่แล้วมันปริ่มๆที่จะขาดอยู่แล้วนะครับก็พบเจอนะครับแล้วก็สามารถ เอาออกมาเปลี่ยนได้นะครับดีกว่าเราใช้ นานๆไปนะครับตู้ใบอื่นก็จะเป็นไปด้วยนะครับ ส่วน sub นะครับ sub ยังไม่ได้บอกว่ามีดอก ที่ต่างสเปคกันนะครับแต่หลังจูนนะครับจับผิดได้นะครับต้องบอกงี้เลยนะครับบอกว่าจับผิดได้นะครับยังเป็นตะแกรงติดอยู่ผมบอกว่าใบนี้ใบเดียวมีปัญหา นะครับต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอนพอแกะมาก็รู้เลยครับว่าดอกต่างสเปค นะครับก็ เราโทนเสร็จแล้วปุ๊บเราฟังนะครับฟังเสร็จปุ๊บฟังเสร็จแล้วฟังตู้ใบต่อใบ มันดังไม่เหมือนเพื่อนหรือมันดังแปลกๆกว่าเพื่อนเราก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันอาจจะมีดอกซ่อมมาหรือเปล่ากับเฟสหรือเปล่าต่อขั้วไม่ตรงหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆนะครับแต่อย่าไป เพิ่งเชื่อว่าดอกใบนี้ไอ้ตู้ชุดนี้ กับเฟสซะทีเดียวนะครับหรือ ดอกซ่อมมาเราต้องแกะดูก่อนว่า จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับซึ่ง มันก็ดอกคนละรูปแบบกันเลยนะครับก็จะเป็นดอก JBL ซึ่งชุดนี้ทั้งหมดก็จะเป็น P-Audio นะครับ แรงดันEPI อะไรนะกำลังวัตต์นะครับก็จะมีความแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยโทนออกมามันก็จะแตกต่างกันนะครับ โอเคก็จูนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งงานนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงคาราโอเกะเล็กๆน้อยๆนะครับ คาราโอเกะหลังจากจูนนะครับ ทำการ gain balance ใหม่ทั้งหมดนะฮะซึ่ง ตัว fader นะครับ กล้องมา ซึ่งทั้ง gain นะครับฟังฝั่ง input แล้วก็ fader นะครับให้อยู่ในระดับที่ มิกเซอร์ทั่วๆไปนะครับใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ อันนี้ทดสอบเสียงกลางข้างละใบนะครับเพราะว่าเอาลงไปจูนแล้วก็ บางใบก็มีปัญหานะครับ ทดสอบเสียงกลางคู่กับ sub ทั้งหมดเลย ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ โอเคก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและเดี๋ยว วันพรุ่งนี้หยุดนะครับหยุดพักส่งงาน ที่ทำงานก่อนแล้วเดี๋ยววันมะรืนจะไปชลบุรีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ